รอบที่สองวิ่งด้วยความรวดเร็วคุณฟางคุณฟาง
อ่ารอบที่สองนะครับ
คุณฟางเร็วมากแพตตี้
คุณฟางเร็ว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 คุณฟาง
ยังไง
โอเค
แพตตี้
สีส้มไปนำแล้วนะคะตอนนี้หนูเล็กหนูเล็กยังไงหนูเล็ก
กวนอิมมาแล้วนะครับสีน้ำเงินกวนอิมอ้าวไปแล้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 ว
หนูเล็กวิ่งวิ่ง หนูเล็กกับกระเทียม ไป ไป ไปแล้ว
สูสีมากเลยนะครับสูสีมาก
สูสีสูสีแล้วสีแสดสีแสด
มาก
สีแสดส่งต่อรัดดาวิ่งวิ่งวิ่ง
สีน้ำเงินส่งต่อให้คุณโบนัสโอ้โหจะแตกไหมจะแตกไหม
วิ่ง เอา
แตกไม่แตกไม่รู้สูสีมากครับรอบนี้โอ้โห
รอบนี้สูสีสีส้มจะได้คะแนนหรือเปล่า
โบนัสส่งให้กับคุณต๋อมแต้มนะครับต๋อมแต้มว่าไงต๋อมแต้ม
เร็ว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 สีส้มเร็วเร็ว
เร็ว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 ไม่วิ่งเร็วเร็วเร็ว
ไมมินไปแล้วไมมินตกแล้วต๋อมแต้มจะตกแล้วต๋อมแต้มจะตกแล้ว
ไม้มิ้นเร็วเร็วไม้มิ้นเร็วเร็ว ลุดลุดลุดตอมแต้มลุดลุด
จะตกแล้วจะตก
เร็วเร็วเร็ว
ลุด เอ้
โอ้ย
สีส้มนำมาตีเสมอ้
โอ
เสมอกัน
ไปเปลี่ยนลูก เอาลูกเอาไปลูกหนึ่งเอาไปลูกหนึ่งเอาไปลูกหนึ่งเอาไปลูกเดียวไปลูกเดียว
เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ต่อไปนัดสุดท้ายนะครับจะเป็นการตัดสินว่าใครจะ
เอาไปลูกเดียว เอาไปลูกเดียวไปลูกเดียวเออ
ได้ไปชนะไปนะครับ
ตัดสินผู้ปกครองตอนนี้อาชีพลูกหลานเราได้เลยนะคะ
เอาได้แล้วมีแล้วมีแล้วมีแล้วโอเค อันนี้สองรอบแล้วนะครับเสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่ง
อ่าเป็นเซตตัดสินนะคะระหว่างสีแสดกับสีน้ำเงิน
เบาๆนะเบาๆ
กิจกรรมนี้ชื่อว่ากิจกรรมส่งลูกโป่งน้ำนะครับฉะนั้นนะครับ
เน้นกระบวนการทำงานกลุ่มนะคะ โอเคคุณฟางตอนนี้กำลังปรึกษากับลูกทีม
ตอนนี้สีน้ำเงินนะครับจะต้องแก้เกมแล้ว
เออมีการมองหน้ากันคุณฟางวิ่งไปแพตตี้วิ่งไปคุณฟางคุณฟางแพตตี้คุณฟางคุณฟางวิ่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 ง
มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับรอบที่สามนะครับ รอบตัดสินว่าใครจะชนะนะครับ สีแสดดำอยู่ตอนนี้
สีแสดนำแล้วนะคะตอนนี้หนูเล็กสีแสดสีแสดสูสี
อ่าหนูเล็กหนูเล็กมา
สีน้ำเงินส่งมาให้คุณสตาร์นะครับไม่โอ้สูสีมากนะครับสูสีมาก
สูสีนะคะรอบนี้สูสี
เอาสตังสตังเร็ว
สูสี เร็วเร็ว
อิมนะครับ
ๆกวนอิมเร็วๆกวนอิม
ตั้งหนูกวนอิม
โอ้ยแซงไปแล้วนิดนึงแซงนิดนึงตัดโอ้ก็ไม่ยอมนะครับ
แซงแซงแซง เอาวิ่ง เอาไม้มิ้น
ต่อไปคุณโบนัสโอ้โห
ไม้มิ้นกับโบนัสเออ
โบนัสหมายมิ้นก็ไม่ยอม
ไม้มิ้นจะแก้เกมได้หรือเปล่าเร็วเร็วเร็ว
โบนัส ว่าไง สุดท้ายตอมแต้มไปแล้วตอมแต้มตอมแต้ม
ลัดดากับตอมเต็ม ลัดดา
ตอมแต้ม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 เร็วๆตอมแต้มตอมแต้มเร็วๆเร็วๆตอมแต้ม
ตอมแต้ม
แพตตี้เลย
สีอะไรครับ
แพตตี้แพตตี้ สีน้ำเงิน น้ำเงิน
น้ำเงินเป็นฝ่ายชนะไปนะครับโอ้โห
อ่าสรุปผลการแข่งขันนะครับสีน้ำเงินชนะสีแสดไปนะครับเฉียดฉิวเฉียดฉิวนะครับนิดเดียว
สูสีมาก
ต่อไปเป็นประเภทชายนะครับ
โล โล
ไม่เป็นไรนะคะต่อไปเป็นประเภทชายชั้น ปหนึ่งถึงปสามนะคะ
ขออนุญาตขยับกล้องนะครับ
ส่งลูกโป่งน้ำนะครับประเภททีม ครับ ไม่เป็นไร
นำทีมโดยปหนึ่งอาทิตย์นะคะ เออวิ่งเร็วด้วยนะคะคนนี้
มาดูกันนะครับว่าผู้ชายจะสามารถ เอาชัยชนะมาได้ไหมนะครับเพราะว่าสีแสดนะครับผู้หญิงแพ้ไปนะครับใน รอบที่ผ่านมานะครับ
สีแสดนักกีฬาสีแสดค่ะ
นักกีฬาสีน้ำเงินอีกสองคนนะครับไปไหนเนาะนักกีฬาสีน้ำเงินอ่ามาแล้วหนึ่งอีกหนึ่งครับนักกีฬาสีน้ำเงิน คุณพีท คุณพีทไปไหนครับคุณพีท คุณพีทไปไหนเนาะ อ่าสีน้ำเงินคุณพีทมาแล้วนะครับวิ่งมาจากสนามลัดสนามมาเลยนะครับกลัวไม่ได้แข่งนะครับอยากจะโชว์ความสามารถ นะครับ ตอนนี้สีแสดนะครับก็ได้ซื้อตัวนักกีฬามาอีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือคุณกัปตันนะครับ พร้อมที่จะโชว์พลังนะอ๋อตัวไปแล้วนะโอ้อาทิตย์เร็วมากนะครับ
สีน้ำเงินก็ไม่น้อยหน้านะคะตอนนี้อาทิตย์เร็วมากนะคะอาทิตย์นำไปแล้วนะคะที่ตอนนี้นำไปแล้วนะคะสีแสดนะ
คุณฟิล์มว่ายังไงคุณฟิล์มว่ายังไง
สีแสดส่งต่อส่งต่อให้ใครส่งต่อให้น้องซันดิวนะคะวิ่ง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 
สันดิว คุณภูมิตามมาติดๆนะครับตามมาติดๆทันไหมทันไหม
เออทันไหมทันไหมทันไหมสีแสด
ส่งมาให้กับคุณเตนะครับคุณเตไปยังไงเต
คุณเตนะคะ
ยังตามทันไหมโอ้โห
คุณเตกับกาฟิลนะคะตอนนี้คุณเต
โอ้ยเตแซงทางโค้งนะครับต่อด้วยคุณพีทนะครับคุณพีท
โอ้ คุณพีทกับกัปตันนะคะตอนนี้แข่งกันตอนนี้นะคะ
กัปตันนักกีฬานะครับโอ้โห
โอ้
เร็วมากกัปตันเร็วมากนะครับคุณพีทตามไม่ทัน
เร็วมากนะคะ อ้าวตอนนี้คุณเขตคุณเขตคุณเขตว่ายังไงคุณเขตจะรอสีน้ำเงินหรือเปล่าอ๋อ
อ้าวทำไมเป็น
สีแสดนำหนึ่งแต้
อาสีแสดชนะไปนะครับ
ม
สีน้ำเงินนะครับต้องให้คน ให้ทุกคนนะครับได้วิ่งไม่เอาคนเดิมนะครับ
โค้ชสีน้ำเงินว่ายังไงคะตอนนี้โค้ชสีน้ำเงิน
ถ้าแพ้ฟาวไปนะครับ สีน้ำเงินลูกต้องให้ทุกคนนะครับที่ไปถ้าเอาคนเดิมถือว่าฟาวนะลูกนะ และสีแสดออกนำไปก่อนนะครับ
ฟ้าบอกอัน โอ้ย พวกบางบอกเขาเล่นอยู่น่ะ
ตอนนี้ออกตัวไปแล้วนะครับคุณแคนกับคุณอาทิตย์นะครับ
อาทิตย์อาทิตย์ว่ายังไง อาทิตย์บอก ผมวิ่งทุกวันอยู่แล้วอาทิตย์อาทิตย์
เร็วนะคุณแคนเร็ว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 
เร็วมากนะคะตอนนี้
คุณภูมิกับคุณซันดิวครับคุณภูมิจะตามทันหรือไม่
อาสีแดง
โอ้โหเร็ว
โอ้สูสีสูสีสูสี
สูสีมาก คุณเตกับคุณ
คุณเตว่ายังไงจะแก้มือให้เพื่อนได้หรือเปล่าคุณเตคุณเตวิ่ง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 
อย่าไปมองทางสิลูกคุณเต แนมทางลูกแนมทาง คุณเตแซงแล้วนะครับต่อด้วยคุณฟิล์ม
เออ เออ ไปไป
คุณฟิล์มสับตีนแตกเลยนะครับตอนนี้ ลูกโป่งก็ถือได้อย่างดีมั่นคงมาก
เออ คนสุดท้ายคุณพีทสีน้ำเงินสีน้ำเงินว่ายังไง
แก้เกมได้ดีมากคุณพีทจะสามารถจบได้หรือไม่
คุณพีท
กัปตัน
เร็วเร็วดิอ่ะ
กับคุณพีทเร็ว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 มานี่เร็วมานี่เร็วเร็วคุณพีทคุณพีทคุณพีท
คุณกัปตันจะตามทันหรือไม่คุณพีทคุณพีทว่าไงคุณพีท ไปก่อนนะครับโอ้โห
เออ
หนึ่งต่อหนึ่งนะครับเราจะมาตัดสินกันที่รอบสุดท้าย ถือว่าสีน้ำเงินแก้เกมมาได้เป็นอย่างดีนะครับเมื่อกี้แพ้ไปอย่างขาดลอยนะครับตอนนี้สามารถที่จะแก้เกมและพลิกมาชนะได้นะครับต้องชื่นชมนะครับกับ
เออสูสีสูสี ตอนนี้นักกีฬาหญิงเราที่แข่งไปเมื่อกี้ไปบอกแล้วว่าแก้มือให้เฮาแน่วะ
โค้ชสีน้ำเงินนะครับ โค้ชสีน้ำเงินได้ส่งกระแสจิตไปบอกนักกีฬานะครับก็เลยสามารถที่จะ
คุณฟางนะคะเมื่อกี้ เออ
แก้เกมได้นะครับ
สีน้ำเงินนำด้วยคุณแคนนะคุณแคนวิ่งยังไงสู้อาทิตย์ได้หรือเปล่าคุณอาทิตย์อาทิตย์รวยมากอาทิตย์เร็วเร็วเร็ว
รอไปแล้วนะครับรอบสุดท้าย แขนก็ไม่ยอมนะครับ อ่าคุณภูมิมาแล้วคุณภูมิกับคุณซันดิวนะครับ
คุณบุ๊กกับสันติวนะคะตอนนี้สูสีมากเลย
สูสีมากคุณภูมิโอ้โห
เออ
คุณเตนะครับวิ่งมาแล้วไม่มองทาง
เอาคุณเต้คุณเต้ยังไงมองมองคู่แข่งมองคู่แข่งด้วยนิดนึงคุณเต้คุณเต้
ไปเลยไปเลย
คุณเตเร็วมากนะครับ คุณฟิล์มมาแล้วคุณฟิล์มมาแล้ว
คุณสันติ คุณ คุณฟิล์มเร็ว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 
ฟิล์มมาแล้วฟิล์มมาแล้วกัปตันจะตามทันไหม และจบด้วยคุณพีทคุณพีทวิ่งวิ่ง
คุณพีทคุณพีทวิ่ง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 
ไปลูก เฮ้เอ้ ไปลูกไปไปเอาลูกโป่งสีแสด้แตกไปแล้วทำให้สีน้ำเงินชนะไปสองต่อหนึ่
โอ ชนะนะคะ
โอเคนะครับผลการแข่งขันนะครับสีน้ำเงินชนะสีแสดไปด้วยสองต่อหนึ่งนะครับ
ง อาสีน้ำเงินขอเสียงหน่อยเร็
สำหรับที่นี้สวัสดีครับ
ว